เฝ้า แต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายทุกตรมท่วมอุรา ฝากกระซิบถึง เธอว่า ทุกคำสัญญาจดจำมัน อีกไม่ช้าคงกลับมา สู่ เกลียคลอชื่นชมเหมือนดังไฟฝัน ยิ่งคิดคราใดฉันยังใจ หวั่น หากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ
เป็นชนะเลิศค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประเทศ และสามได้รับรางวัลชนะเลิศแชมป์โลกนะคะในการแข่งขัน All Generation Championship นะคะจากถึงบรรยากาศการ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุรการเชียยศครับ มาจากโรงเรียนครับ จึงได้ไปคว้าแชมป์ในรายการ Cheerleading Thailand Championship อีกครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันที่ประเทศเกาหลี ได้รับรางวัลชนะเลิศ สาม ปีซ้อน ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ
ในรายการ World Hip Hop Dance Championship Finals สองพันยี่สิบสอง รุ่น เจ วี Mega Crew รุ่น Adult และรุ่น Junior ครับ
ก็อยากจะบอกว่าดีใจยินดีที่ได้พบพวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ ก็ขอเป็นกำลังใจ นะยินดีความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา และขอเป็นกำลังใจให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จระดับโลกให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะประเทศไทยของเรานั้นมีมี คนมีหลายรุ่นหลายวัยอยู่ด้วยกัน วันนี้เราต้องยอมรับว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรใช่ไหม แม้กระทั่งในเรื่องของการแสดงการรื่นเริงกันต่างๆ ก็มีใหม่ๆออกมานะซึ่งผมเห็น หลานๆทุกคนที่แสดงมาเมื่อสักครู่ผมก็ดีใจ นะแล้วก็ คาดว่าพวกเราเนี่ยคงจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกอีกมากมายในอนาคตเพราะหลายคนก็อายุยังน้อยอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ ก็ต้องขอบคุณโรงเรียนทศพรนะครับขอบคุณครูอาจารย์ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเด็กๆนะในการที่ทำในสิ่งที่ดีงามให้กับประเทศชาติให้กับโรงเรียน ให้กับกระทรวงศึกษานะครับก็ขอชื่นชม ก็เป็นโรงเรียนทศพรวิทยานะครับตั้งอยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหม แต่ทุกคนก็มีความรู้แล้วมันไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะ ความตั้งใจฝึกฝน ร่างกายก็ต้องแข็งแรงเข้มแข็งไปด้วยนะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถจะแสดงอะไรนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้รับความกำลังใจกับ ที่กันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ขอความสวยงามและความตั้งใจในการที่จะพัฒนาเด็กดีของสังคมต่อไปอนาคตที่จะสร้างชื่อเสียงประเทศไทยยังมีโอกาสอีกเยอะที่เราจะโตขึ้นไปข้างหน้านะครับ อันนี้ก็อันหนึ่งก็คือในส่วนของการศึกษาต่างๆก็มีเป็นส่วนสำคัญประกอบไปด้วยการเรียนีเก่ง
อ กไม่ช้าคงกลับมา
ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ
สู่
สามารถจะแข็งแรง
เคลียคลอชื่นชมเหมือนดังไฟฝัน
ในส่วนของการ แสดงการ ก็จะมีปฏิบัติแบบเต็ม
ยิ่งคิด
เข้าไปอีก
คราใด
เรื่อง
ฉันยิ่งใจ
ในการ
หวั่น
แข่ง
หากเธอ
ก็มีความ
แปรผันฉันคงขาดใจ
ถือว่าเป็นแบบอย่าง มีผลงาน ที่ดีนะครับและประสบการณ์ต่างๆที่ท่านได้แข่งมาจำนวนมากหลายประเทศด้วยในประเทศต่างประเทศผมถือว่าท่านไม่ใช่ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆใช่ไหมต้องใช้ความเพียรพยายามความอดทนความอดกลั้นความแข็งแรงต่างก็แล้วแต่ ทั้งหมดท่านได้จากตัวเองได้จากพ่อแม่ได้จากครูอาจารย์และก็นี้ก็ได้จากนายกอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับรัฐบาล นะครับเพราะว่า เรากำลังเดินหน้าสู่ไปเรื่องของการ
ยิ่งคิด
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม
คราใดฉันยังใจ
การเรียนรู้
หวั่น
ต่างๆนะ
หากเธอ
ก็
แปรผันฉันคง
ว่าความสวยงาม
ขาดใจ
เป็นความสวยงาม ในวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับในนามของรัฐบาลในนามรัฐมนตรีก็ขอชื่นชมขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ให้ความสำคัญ ในการพัฒนามาตรฐานต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาของโรงเรียนเอกชนมาอย่างต่อเนื่อง เพราะในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของให้นักเรียนทำกิจกรรมที่เป็นการแสดงออกนะในสิ่งที่ดีงามสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ ทำให้เราสามารถที่จะคิดค้นความสามารถออกมาทางการเต้นในการแข่งขันท่าต่างๆไม่ใช่ง่ายเนาะ ให้เข้ากับจังหวะเพลงต่างๆเหล่านี้ก็ขอชื่นชมในเรื่องนี้เป็นพิเศษกับคณะผู้บริหารครูผู้ฝึกสอนของโรงเรียน ที่ร่วมใจกันอย่างเข้มแข็งในการสร้าง กิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับและเป็นชื่อเสียงให้กับประเทศ เพราะนั้นก็ขอชื่นชมว่าทุกคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมผมคิดว่าในเวทีท่านทำได้มากกว่านี้ ก็ขอเป็นกำลังใจ ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรขอให้สำเร็จจงสำเร็จทุกประการนะครับแล้วก็นายกก็จะรอฟัง ผลความสำเร็จของพวกเราด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็คนไทยทั้งประเทศก็จะส่งแรงใจไปถึงพวกเราด้วย